เฮ้ยมีคนขับรถมา
อุ๊ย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 
ไปปั๊มไปปั๊ม
ไอ้เหี้ยโดนยิงโอ้ยไอ้เหี้ยโดนยิงหน้าบ้านเลย
อยู่ไกลไหมพี่ระยะ
ไม่รู้อะแต่คือ
เฮ้ยมันมันย้อนมันย้อน
ไม่ตายอะ
ไกลได้แบบ
ไปทางบ้านแคมป์ไปทางบ้านแคมป์
เฮ้ยไปทางบ้านแฮม
แต่คือไม่ตายอะ
โอ้ยเหี้ยเนินบางกู ใครไว้สัตว์ตายแล้วตายแล้ว
หลุดตัวหนึ่งหลุดตัวหนึ่ง หลุดไปตัวหนึ่ง
ลอยฟ้าเลยมึง
ตาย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 แล้วตายแล้ว
สวย ขับรถอะไร
ปืนหน่อย
เหี้ย
อ่ะลืมเหรอ
อะไรวะเนี่ย
สายเติมสายเติม เฮ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อย
ไงก็ได้เคนคิวก่อน
มา
ไม่รู้อันนี้พวกใครไง
แบบมากะกะช่วยเลยแหละอย่างเงี้ย
ตายป่ะไอตัวดักหน้าบ้านสองตัวตายยัง
ไม่ไม่ไม่โดนยิงอยู่
ไม่ล็อกด้วยรถไม่ล็อกด้วยเก็บอะไรเก็บ
ปืนไม่ขอปืนหน่อย
เหี้ย อยากโดนระเบิดสักลูกอ่ะ
ผมไม่เข้าบ้านนะ ผมขอไปเก็บ
พี่โดนยิงเอ่อไม่รู้ใช่ไหมมันมาจากฝั่งไหนอะ
ระวังนะ เออโดนยิงไม่รู้มาจากฝั่งไหนแต่ว่าไม่ตาย ดาเมจ